อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไป การเตรียมบอกไฟเพื่อจะเข้าแข่งขันในวันนี้ สลาแต่ละทีม พอบรรยากาศแต่ละข่ายนะ เทคโนโลยีดอนใจเนี่ยมันคึกคืนเหลือเปิ้น แล้วนั่นเปิ้นกำลังจะจุดขึ้นขึ้นก้างแล้วกัน ครับสวัสดีครับ เปิ้นกำลังจะขึ้นก้างละ อ๋อนี่คือจะฮื้อพอบรรยากาศของการแข่งขันบอกไฟหมื่น ที่วัดถ้ำผาปูน ครับ เอาละครับนี่เปิ้นกำลังจะเอาบอกไฟขึ้นแล้วกันละ มันต้องจักกันเนาะ เนื่องจากก้างที่นี่เปิ้นเป็นก้างสูงบ่ได้มีก้างเตียวขึ้น
เออ
เอาละครับ
เอาหางมันป้าลุ่มเลยเอาหางมันป้าเออดักเตะในวงเข้าไป อ่าตำบลเอาก้อนเลย อ่าเบอร์เบอร์ได้เลยช่วยกันได้ช่วยกันได้เบอร์เบอร์ เออเอาก้อนแล้วก็ก็ตีเชือก
ค่อยๆหน่อย
สำหรับหนึ่งปีนี้ก็ว่าหาจัดกันได้ นะครับเอาลองฟังพอว่ามันจะได้ไหมกุฏิกุฏิมาจัดรถมาตลอด พี่น้องบ้านห้วยบงเหนือห้วยบงใต้หรือว่าบ้านใกล้ๆตรงนี้นะครับ
อันนี้เปิ้นกำลังจะขึ้นก้างกันละ
บางคนก็ยังไม่รู้กันว่าบอกไฟหมื่นคืออะไรนะ
แต่นี่คือก้างไฟก้างก้างบอกไฟดอกเปิ้นก้างบอกไฟหมื่นเปิ้นจะบ่ได้เตียวขึ้นแต่เปิ้นจะดึงขึ้น
นะ บางคนถามว่าอะไรคือบอกไฟหมื่นนะแต่เปิ้นเปิ้นหูละ
ก็เลยจะต้องใช้เวลาหน่อย
ว่าบอกไฟแต่เปิ้นหูว่าขนาดจะใดใหญ่จะใดน้อยจะใด เขาก็เลยจัดปีนี้ให้มันเป็น ประเดิมกับ ลองพอสถานการณ์โดย ถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวลาวบอกว่าให้ความร่วมมือร่วมมือกันดีแล้วลองงบประมาณกันหน่อยแต่งการดีๆนะครับเรา
อ๋อ
ใหญ่ให้ลานเลยว่า
อันนี้เป็นบอกแรกของปีนี้ของสนามนี่
เราใหญ่ให้ลานเลยนะ
สวัสดีครับโอ้เอาบอกแรกเลยครับ
ที่เป็นที่เป็นสักเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันมันขาดงบประมาณไปหน่อย
สวัสดีครับ
ทีมงานแมลงเพลิง
ฮะมาช่วยเหรอ
มาครับ
ทีมงานแมลงเพลิง
อ่าเรียบร้อยแล้วออกมาเลย
ที่โทรหาผมนะที่ว่าบอกไฟดอกอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนักตีเอิญ
เอาขอทำเวลาด้วยเด้อครับ
ทีมงานแมลงเพลิง
ไฟมีถึงเก้าสิบปลายพุ่น
ป่าคุยดอยสกุดอยสะเก็ด
ออกมา
วันนั้นเปิ่นได้แชมป์บอกไฟดอกตีสนามวัดหนองปันเจียงมา
ต่อไปนี้เขาจะการ ที่หวัง
แต่วันนี้เปิ่นเอามาแข่งบอกไฟ
เข้าสู่
ครับ
รายการบอกไฟเปิดแข่งขันนะครับรายงานวิกาไปแล้วนะครับเขาจะใช้เวลากันร่วมๆหน่อยเนอะ
ตำบลในเปิ่นก็เตรียมกันอยู่ ทีมงานแมลงเพลิงจากป่าคุยดอยสะเก็ด
เราก็ให้มันได้ที่เหมือนกันนะครับเนี่ยต่อไปกับแบบนั้นนะ
เป็นบอกแรก จากวันนั้นเปิ่นแข่งบอกไฟดอกเนาะแล้วเปิ่นได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ตีวัดหนองปันเจียง ครับแต่ตอนนี้เปิ่นมาเอา บอกไฟมา บอกไฟหมื่นมาแข่ง <laughs> เริ่มได้บอกแหลกเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับเบอร์สิบหกครับ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากบอกไฟดอกที่ได้แชมป์วันนี้มาเป็นบอกไฟหมื่นเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เบอร์หกสิบแปดป่ะครับ
แฮมเบอร์หกสิบปลายไปเนาะ
ครับถ้าว่างไปเอาที่ค่ายป่ะครับ
ปาติสีชมพูป่ะกะ
ครับผมจ้องสีชมพูครับผม
อ๋อขอบคุณครับตะกี้ก็ว่าเตียวไปแล้วเปิ้น
ผู้หลวงขอเรียนเชิญ ผู้หลวงจุดนะครับ
อันนี้เปิ้นจะมีกระจุดเลย
ผู้หลวงจะได้ทำการเปิดงาน
ครับ
นะครับในการแข่งขันบอกไฟ หมื่นวันนี้อาจจะมีครับ
อ่านี่เป็นจุดบอกไฟแล้วครับเปิ้นหลวง
ไม่อยู่นู่น โอ้ ใครเป็นสลาแบบไฟเนี่ยประเดี๋ยว
ขอบคุณนะไอ้เนอะ
แค่หมื่นมอมก็
เอาละครับเปิ้นหลวง
ยี่ห้อหาหมดอ่ะ
เปิ้นหลวงจะจุดเป็นประธาน
โอ้ แต่ว่าสิ่งเดียว มันเหลือข้างเดียว
เอาละจุดแล้วครับ
เออกับเจาะหลอกให้ พ่อหลวงอ่ะพ่อหลวงกำลังเริ่มจุดอ่ะอ้าว พอ
ไปแล้วครับบอกแรก
อ่าครับ อันนี้พ่อหลวงกำลังเปิดงานเนาะตะกี้เพิ่งกล่าวรายงานไปละเพราะเวลามันเหลือนักละเนาะ
เอาละครับบอกแรกของแมลงเพลิง จะเป็นจะได้
เปิ้ลจะจุดต่อจากที่เปิ้ลจีพูดแล้ว
อ๋อต้องจิต จาก จุดจุดบอกไฟนั่นก่อนนี้เนาะ
นี่เปิ้ลพิธีเปิดเปิ้ลอยู่
อ๋อครับครับ เราก็ดูกันไป
สายบ้านเรื่องบ่าวเขาเลยจุดคนเดียวกันก็เขาจะแก้พัดยาบอก แกนเก่า โอ้ เอา ดู
พิธีเปิดนะไอ้เนาะ
ครับผม
ตอนนี้พิธีเปิดลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
ขนาดเปิดห้องขนาดเปิดได้แบบถ้าเปิดตู้ของเมื่อใดน่ะ
ถ้าผู้สามแกนนี่หมดเปิด
เก็บบนเลย อ๋อ
อ่าถ้าผู้ขึ้นเรียบร้อยข้างบนจุดได้เลยเนี่ยเบอร์สิบหก โอ้กลับละฮะ อาจารย์ได้กี่ละอาจารย์บนจุดเลย เสียเวลาขึ้น เออทำไมมันก็ขึ้นไปแล้วกันเนาะแสดงว่ามันกัดละ
เอาละ
มันหลดเดียว
จุดละ อันดับหนึ่งแมลงเพลิงขึ้นละ พอเนอร์เฮามาลุ้นกันครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มให้กำลังใจ
พี่น้อง
ว่าจะเป็นจะได้บ้าง
อ่า ไว้สากับสติสดินเด้อนะครับนะครับวันนี้ถือบอกไฟมึง
จับไปยาว
ก็ให้สมกับพระกรรมพัฒนาเด้อปัจจุบันของอันตรายทั้งหลายที่ได้มาเที่ยวมาผ่านเด้อปกปักรักษาพี่น้องสลาบอกไฟทุกคนทุกท่าน นะครับ
โอ้ขึ้นดีขึ้นงาม <laughs> โอ้เปิงใจขนาดแมลงเติงปลาขุยดอยสะเก็ด
เอาผ่านพ้นไป เบอร์ที่หกตกไป
อันนี้เป็นเบอร์
ต่อไปนะครับเบอร์ที่เจ็ดเข้าสู่เข้าฟังได้เลยเบอร์ที่เจ็ดครับ
บอกแรกนะครับ เอาละครับเจ้าโมจะจุมถ้ามีโอกาสก็มาเอียวตอนนี้ยังตันอยู่เนอะ
เออเจ้ามันกำลังเริ่มไปกินข้าวอยู่
อันนี้คือบรรยากาศตีการแข่งขันบอกไฟหมื่น
ผมไม่ว่าจะเอาผิดรายการนี้ดีกว่า
ตีวัดถ้ำดอกปูน ตำบลเขื่อนผาก
เออสายประภาพเบอร์ไม่เห็นครับ
อำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นั่น
ยังตันอยู่เนอะ